ครับสวัสดีครับลุงหัวอินสวน มื้อนี้ งานประจำปี งานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีมื้อนี้ เลยพามาแวะเที่ยวเล่น มันร้านแรกก็มามาเบิ่งต้นไม้ใหญ่ มีพวกจันผาพวกไม้ผลไม้หมาก ไม้ใหญ่พวกเนี่ยจังมะม่วง อกล่องมันจังซี่ต้นแก่นนาจังซี่ ต้นไม้กวาดต้นนี่มันไม้กวาดขายจังหากม่วงชนก สมมติชนกจังซี่ เออ เป็นงานทุ่งศรีเมืองประจำปีของก็เปิดหลายปีแล้วเขาปิดแต่ของก็เปิดปีนี้ ตอนนี้จันผา งามสวยงามมาก ต้นละ พันห้าที่ขาย แล้วต้นนี้ต้นนั้นเนี่ย ต้นหาดนี่บ่พอเห็นโดนแล้วเนี่ยต้นสี่พันต้น เออก็งามสมราคา ฟังทางนี้ก็เป็นพวก พวกกันเนี่ยพวกไอ้บอนบอนสีบอนไซทั้งหลายนี่ อ่าตามมาหมดเลยอันก็เป็นคูนขาวคูนขาวตัวนี้ก็สี่พัน คูนชมพูทั้งเทิงเลยสองต้น นี่กัน สวยงามของเพิ่น
โอ้ออกดอกยิ่งต้นใหญ่ให้งาม
ครับ เนี่ยลักษณะก็ต้นตอนบ่ครับต้นนี้
ฮะ
ต้นตอนนี้ต้นงาต้น
ต้นตอนจ้ะ
เออมันงามันก็เป็นต้นตอน ว่ามันต้น
โอ้ยเฮ็ดยากกว่าจะได้แต่ละต้นยากมากบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าจะเฮ็ดง่ายๆคุ้มขาวบ่ได้ง่ายๆเลย
ผมเสียอยู่ เนี่ย
ก็จะได้มาขายแต่ละต้นนี่มันมันพูดต้นชมพูชมพูก็มีฝา
สวรรค์อยู่เพราะว่ามันมันมันหายากเนาะ ต้นคุ้นเหลือง
แล้วไม่ล้อมไว้กันนานี่คุ้มขาวมันหาจะไม่เขาอยู่
โอ้น่าซื้ออยู่ครับโอเค
ใส่นี่
เนาะนี่โอเค
ใส่เนี่ยใส่เนี่ยเพราะว่าข่อยสิกลับไปเอามาอยู่
ใบก็ต่างหมู่เด้ใบคูณ
อ่าใช่ใช่
นี่ใบมันจะต่างเขาเด้
ต้นนั้นก็สีขาวต้นนั้นก็ไม่ขาวไง
เออมันจะออกมุกๆขาวๆมัน
มันจะขาว
จะขายดอกแก้วประมาณบ่แพงเลย
โอ้เฮ็ดยากกว่าจะได้ขายแต่ละต้นอ่ะโอ้ยากมากมาก ไปคว้างน้ำกับของเราเนาะ
ต้นกันกราวต้นพยอมต้นหมากใหญ่ไม้ล้อมทั้งนั้น เออต้นละพันกว่าบาท น่าสนใจ หมาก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 กิน กราวก็มีนี่พยอม หมากม่วงไงม่วงละ จำปีจำเดือนจำปีนี่
ปลูกไว้ในสวน
เนี่ย
พิ่นก็ได้มาปลูก
ทองกวาวโอ
เอามาขาย
้ เท่าไหร่แบบต้นจานเท่าไหร่เนี่ย
แมนครับ
ต้นจานนี่เท่าไหร่พะนะ
เท่าไหร่เนี่ย
มันมีหลายราคาครับ
ต้นนี้ล่ะต้นใหญ่
ราคาพันหนึ่ง
พันหนึ่งหมด
ต้นไหน
ใช่นี่ก็พันสองพันสาม
อ๋อ
ต้นใหญ่จังซี่ก็พันหกพันเจ็ด
อ๋อ
ต้นไม้นี่ประมาณสองปีได้เนี่ย
โอ้ ชมพู่พ่อให้ดอกดอกมันมาเนี่ย
นั่นเลยออกเต็มต้นเลยจ้าต้นน้อยก็มีค่ะ
จะได้ชมพูอ่ะ
อันนั้นต้นน้อยสีชมพูนั่น ต้นน้อยสีขาวก็มี
อ๋อ
โอ้ที่แรกที่แรกเขาจะออกเป็นสีเหลืองมันแก้มาเป็นสีขาวเนาะพันเนี่ย
เหลือยังละต้น
ออกแรกเป็นเหลืองก็
บอค่ะมันมันจะอบมันจะมีบานเจอขาว
อันนี้อันนี้
เนี่ย
จ้า
บานแล้วขาว
ที่เราเพาะไว้นะจะเป็นต้นอะไร
เออเอาพอกับ
เนี่ย พุทธขาวอะไรหลายต้นเยอะ
เออข้าวออกมาฝากให้
ต้นนั้นตัดมาขาย
เรื่องไม่เป็นตายเลยนะมันจะไม่ค่อยนั่น
ลูกกันแต่ว่ากระเพาะไว้ที่นี่แหละ
แต่ว่าเห็นว่าเห็นได้
มันยากมันยากพวกพูดเลย ไปเสียบยอด
จังว่าผมเอามาให้
ห้าสิบบาทจ้ะไปร้านแดงก็ได้เพศใหม่ก็ได้
อ๋อลูกที่ตรงเนาะ ออกที่ตรง เป็นลูก
ไม่ไม่กอดลูก
ต้นไม้ใหญ่ต้นใหญ่ มาก
เออธรรมดา
โอ้ต้นหาบเนาะ
ๆใหญ่ต้นต้นข้อต้นหยังเฮาพุ่นละใหญ่
ธรรมดาธรรมดา
ที่แถวสารคามนี่ที่กี่ข่อยเรียกที่พุ่น
อ่า
เป็นใหม่ประจำเมืองกาฬสินธุ์
อ๋อต้นหาบเนี่ย ทางสาขามาคนนี้อยู่
ค่ะ
บ้านเกิดที่พุ่นก็เป็นประจำกัน
อันนี้เรา
นะเขาไปรักเขาเขาเขาว่าขายนะติดกัน
ปลูกในน้อยต้นเนี่ยลองกองเลยดู
เนี่ยเนี่ยต้นอันนี้นะ
ตอนนี้ถ้าลองกองเนี่ยเอาไปลงดินเนี่ยไม้ล้อมเนี่ย ถ้ามีเงินนะพวกเศรษฐีนะเนาะ เอาไปลงได้กินหมากเลยปีหน้าได้กินหมาก <laughs> น่าสนใจนะ กว่าจะโตขนาดนี้ไม่ต่ำกว่าสามปีนะครับต้นไม้โอ้ย สุดยอดสุดยอด
สารพีทะเลไปเนี่ย
ชื่อก็ดีเด้
ล่ำซ้ำ
เอออันได้ได้ลูกอ่ะ ได้ได้ได้ลูก
รับสิ่งที่ไหนรับซ้ำรับซ้ำรับซ้ำ
เอาไปตั้งเป็นสวนเราเป็นหุ้ม ดีเด้
โอ้ยตัวนี้มันเป็นไม้แตงกันเนี่ย
เออไม่ตั้งไป
แกงโอ้เขาเจ้าจะได้เกิดไม้รอบ
เอาอ่อนเนาะ ต้นยังไง
มาเบิ่งทุเรียนมาเลยรอบ
พร้อมเป็นหน่วยเนาะ
ทุเรียน
ฮะพร้อมเป็นหน่วยอะโลด
เนี่ยเราหรือว่าดอก
นี่
ไปซื้อเบี้ยมาปลูกเนี่ยไม่
เทนา
ทุเรียนเท่าไหร่เนี่ย
อยากตั้งอยู่ที่นู่น
ตอนนี้งามอ่ะ
อ่าใช่
สองปีไม่ต่ำแล้วนะ ห้าปี
เออ
กระดงกระหลายได้ โอ้ยสูงเกือบเกือบห้าเมตรหรอก
หมอนทอง
เออ ต้องต้องเลือกเอากินหน้ากระทงหลายๆนะ ซุ้มนี้มีหมา ห้ามห้ามให้หมาเลียมือนี่พันอะไรก็ไม่รู้ พันนี้พันปั๊ก ปั๊กอันนี้กับ มันรวมมาเนี่ยเออพันทางตัวนี้บางแก้วเนี่ย ไอ้พวก ก็บางแก้วน่าสนใจ โอ้ยปวดแก้วป่ะพ่อ โอ้ตัวนี้น่าน่าน่าเอกเหมือนกันนั่น ตัวนี้สวยแล้วตัวนี้สวยกว่าตัวนั้น มันไม่ดื้อวะ มันไม่สีเดียวกันปะ
ดูเขาตะวงอยู่
เออยังมันอ่อนอยู่ไงเรียก
อ๋อ ร้อน
อะไรเข้าหูมันนะตัวนั้นน่ะเขาติดหูไว้ก่อน
อ๋อ
ทำให้หูตั้งครับ
ตับหมูมั้งแต่งหมูแต่งหมู
เนี่ยติดให้หูตั้ง ตรงนี้เพื่อมันสนใจเขามัน
สนใจเขาล่ะ
ไม่เรียน ว่า
โอ้เขาหลับแต่ของนั่งเบิ่งเขาจะ
นี่พันทางวะเนี่ยพูดอะ
ตามแก้ว
บางแก้วอันนี้ทางพันทาง
ออกเป็นพอใกล้เรามันบ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว ได้รู้มันสุดนึงแล้ว
อันนี้ไก่อะไรครับเนี่ย
พม่าครับ
มามา
ห้าร้อยห้าร้อย
มาพอพันสามขีด
จับเบิ้งก็ได้ครับ
พอยำไม่ออกจากพวกนี้
เพราะว่าเขามันใกล้มันคุณหมดแล้วแหละพวกนี้ ไม่ต้องเรียกตีแล้วสงกรานต์มันพ่อจะไปตีแล้ว
เออ
โควิดมาไม่ได้ตีทำ งามครับตัวนี้ ทรงงามสูงงามครับ
ว่าน่าฉลาดดี พันห้า โอ้มักงอนวะเนี่ย เป็นพอไก่โอ้ สวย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 อ่ะ
งามครับงามตัวนี้
นอนก็สวยนากับฉลาดเนาะ
แห ครับตลาดครับไอเลี้ยม ตีข้างลูกเดือก พวกนี้ไหนว่าเจ็บเลยชอบมาดูขนาด
ข้าวเปลือกไว้กินข้าวเปลือกบ่
ขอบคุณครับ แต่ว่ามาพลาดมันหันเราเอาซ่อมไฟมันมันทายผลมา
หน้าตาก็ต้องว่าตีเดียวไป
ทายผลมาสุดที่นั่นน่ะไก่มันเหลี่ยมเนาะ
เออ หนังบางนะ
ไก่มันเหลี่ยม ที่เลี้ยงตีสงกรานต์มันหันน่ะ
เออ
เดี๋ยวมันผลมาสุดสุดงามขนาดหางเงี้ยวช่วยก็นี่ที่ไทยท่านสุดที่นี่ผลหาง
สวย
เจ้าคนปีกสุดแล้ว
งานอยู่ ผมยาวทั้งบ่สุด
แต่พอท่านสุดเลยเนี่ยเนี่ยพวกข้อเต็มอยู่
ว่า
พลาดแล้วพลาดเอาไปซ่อมที่เป็นเอาเป็นไก่น่วมล่อเล่นๆไปซ่อมก๋อยก๋อยก็ไทยขนของ
ยาวเกือบนะไก่
โอ้เจอก๋อยเจอก๋อยตีมันเลยมันได้เหลี่ยมบัว
ยาวเกือบเกือบนึงนี่แห้งดีแล้วไก่
เห็ดพอใกล้เราตัวนี้ครับเดี๋ยวผมไอ้เล่าเดียวกันก็บอกนี่สองตัวนี้ คุณเดียวกัน คุณเดียวกันก็บอกคุณอูก็บอกไอ้คุณแผน ไก่น่ะอย่าไปยึดติดกับว่า นั่นครับมันถึงกันหมดแล้วล่ะ
ปาก ปากคมมันปากเกี้ยว
ครับ
ไก่สมุน อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยว
เอออยู่น่ะ ตลอดปี ของอากับคือกันเนี่ยกำลังกำลังเดินต้นน้อยซ้อมมันเขา มันเล็กตลอด ราคาพอฟังของเราเนาะ
แมนต้นงามนำ
เออต้นมันต้นนี้ล่ะ
บอแอด
นั่นเด้ต้นหญ้าเอามาไปถ่ายรูปใส่อ่ะ
เออ
อันเดียวเลยเดียวกันนั่นล่ะเออเอาไปเที่ยวน่ะ
อยู่ สิงสิงสิงเบียร์สิง
จังไร อยู่เบียร์สิงห์ หญ้าเอาไหนไหมนี่หมิวอยู่ในแก้วนั่นแหละอยู่ในถุงนั่น
ลดได้เยอะไหมถ้าจะซื้อ
คะ
ถ้าจะขายลดได้เยอะไหม องุ่นเนี่ย
ได้สองยี่ค่ะ
สองยี่เหรอ
คล้ายๆที่
ไม่น่ากูจะกันเทคนราคาได้กัน
น่ะแม่น เออเออมันต้นใหญ่เด้
ได้ทำไว้แล้วก็หมดแล้ว
ต้นนี้เลยล่ะ
ไปปลูกไว้แล้วเนี่ย
เอานี่ไปปลูกมันจังได้ขึ้นห้างรถบ้านรถเนี่ย เงากันใหญ่ดี
แมนเหงาแย่ยะ
อันนั้นก็จะติ้งหน่อยเพิ่นเนาะเนาะ
แมนแมนอันนี้ตรงสุดแล้ว
อืมเงาบักใหญ่เลย
ครับซื้อต้นองุ่น เนี่ยลุงดูลุงถือดิ เอาต้นนี้ลุงใส่ถุงเลย
ดูใบมันค่ะ
ดูไปเออได้ได้ได้
เอาจังต้น
มันไปแย่กันที่ซื้อดอกว่าเพียง ได้องุ่นได้ ต้น ได้นั่นได้ แกนาได้สะเดา ได้กระจับ
แต่ว่าถ้าออกดอกไม่ใส่จ้ะ
ได้องุ่นได้ สะเดาได้
ดูยอด
ฝรั่งสีดา
แชมป์ใช่ไหม
อยู่กับปื้มนั่น
ขอบคุณที่ลดให้
เจ้าเดียวกัน
หมดร้านนี้หมดเลยตัง
เอาไปสามต้นสอง
กำลังเลือกต้นสะเดา
เออ
สะเดาหวาน
ถ้าสองต้นร้อยเอา
ป้าใส่น้ำปลาหวาน
สองต้นร้อยท่านอาจารย์
สองต้นร้อยให้ลา
เอานั่น ว่าเอา
ซื้อนำก็ซื้อนำพันหลา
ตัดมาแล้วเออ
มะเฟืองสิบเจ็ดบาทป่ะครับ
มีเจ็ดครับ
พันมันค่ะ
ต้นเท่าไหร่
เอาเอาเอาสองต้นดอก
มะเฟืองต้นเท่าไหร่
อย่าว่าเอาดอก
มะเฟืองถั่วแดง
แปดสิบบาท
แปดสิบจ้ะ
มันหวานไหมหวานบอก
หวานค่ะย่าเรียก ต้นนี้แบบดอก
เออ
มาเด็กนะ
ละมุดละมุดเลี้ยงง่าย
ได้ต้นเท่าไหร่
เลี้ยงยากพี่เหนียว
ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้สามร้อยห้าสิบแต่ถ้าเป็นเพาะเม็ดร้อยห้าสิบ
คุณอ่ะ อ่า
แต่ถ้าอย่างนี้ปีเดียว
หน้าฝนตกให้เอา
ปีเดียวได้ลูกแล้วบอก
แต่ถ้าเป็นเพาะเม็ดประมาณแปด เราจะเอากลับบ้านเราจะยังไงล่ะหนูเอานอนลงบ่อหรือเอาตั้งไว้ตั้งหลังรถ นอนนอนลงหรือเปล่าคะลุง
เอาไว้นานรถได้บ่
นอนลง
ดูเสียบยอด
โยนลงบ่
อย่าตั้งไปตั้ง
ร้อยโลดิ
นั่นแหละครับนอนไปถ้าถ้าตั้งไปกว่าจะถึงบ้านนี่ ใบไม่เหลือ
ใบซับ
อย่างนี้แหละ
อืมปลูกไปก็บ่ยังแท้ตัวนี้แม่มันเป็นยังไงเนาะ ปลูกตอนไหนตายปลูกไปตาย
อย่าปลูกที่แฉะค่ะไม่ชอบแฉะ
อืม
เวลาเราปลูกใหม่ๆเนี่ยเราจะกินเราก็ตัดเอาอย่าอย่าเด็ดใบ
อ๋อ
หรือต้องรอให้มันแตกแบบว่าเป็นพุ่มก่อน
ยังไม่ได้กินใบสักทีมันตายก่อนประมาณนี้ก็ตายแต่นี่จะลองต้นสูงๆดู
ก็อย่าอย่าปลูก เอออย่าปลูกที่แฉะนะคะ
อ๋อ
ไม่ชอบแฉะ
ชอบแดดบ่
แดดค่ะ
เหมือนมะนาวนี่บ่
ค่ะ
โอ้ยปลูกผมปลูกมาหลายปีแล้วเงินยังมาเติบต้นนี้ละตาย
นี่หรอมันทำไมนี่เขาเนี่ย นี่แหละได้องุ่น
ได้ของมัก
สะเดา
ของมักเราหวาน เฮ็ดกันยังกระแซ่บทะลวก ได้แค่แดงไปขยายเลยเด้อ
แคแดง แคแดง มีหลายต้น
เออได้กลับมา
อย่าอย่าปลูก
ห้ามห้ามเด็ดเด้อ
แฉะค่ะ ไม่ชอบอย่าอย่าอย่าเพิ่งเด็ดนะคะ
นั่นเรียนปลูกกับปลูกเด้อ
ห้ามเด็ด
ห้ามเด็ด
ป้อมหัวน่ะ
เวลาจะกินต้องตัด
อืม
ให้ตัดเอาให้ตัดเอาไม่ให้เด็ดไป
ไม่ให้เด็ด
โอ้เป็นหน่วยแล้วเขาจะซื้อไป เอาเครื่อง
ปีเดียวก็มีลูกค่ะ
หวานหรือเปรี้ยวเลยเนี่ย
หวานค่ะ ลูกใหญ่
ขมครับ
ก็เป็นร้อยยี่สิบแล้วเนี่ย
ร้อยเต้าต้นหน่อยหนึ่งเลยครับ
เออแบ่งเตามา
เอา ร้อยหนึ่งค่ะพี่ซื้อน้ำตั้งหลาย ไม่เอาลงรถ
เอาพันนี้
ไม่ได้ถือสิ
ได้ถือแก้วมันหนัก
ไปตาม มีบรถอ่ะ
โอเค ไปกลับแล้วคุณครับ
ครับ
ครับ มื้อนี้ก็มาซื้อต้นไม้ได้หลายอย่างแล้วหมดพันกว่าบาท เดี๋ยวเดี๋ยวไปปลูก มะนาวมะกรูดมา ไว้ แค่นะมางูน เอาไว้อีกมันอย่างแน่เหรอ จำก็บ่ได้ หลายอย่างมานี่ เออมากระจับเนี่ยมากระจับมากระจับก็มี หมดพันกว่าบาทมานี่ก็ดี สุดท้ายก็ขอปิดคลิปไว้ท่านเมียแล้วครับนะลุงหัวอินสวนก็ฝากไว้ในเด้อกดไลค์กดแชร์ให้เด้อมื้อนี้มาเที่ยวงานทุ่งศรีเมืองอุดรครับสวัสดีครับ ต้นไม้
หายหายหาย